วันนี้อากาศดี ดอกไม้แม่ดื้อก็สวย เห็นไหมเนี่ย สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะปล่อยยาวเลยนะ <sighs> เปิดประตู อุ้ย สตรอเบอรี่แม่ดื้อสุกเต็มเลย โอ้ย ดูสิ สวยด้วย ดินแห้ง เนี่ย ต้องรดน้ำละ เดี๋ยวค่อยมารดตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ร้อน นี่สุกแล้ว โอ้ย สวย อ่ะ ต้นนี้เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวต้องรดต้นนี้ก่อน นี่ค่ะ แดงหลายลูกเลย ลูกนี้ที่แดงก่อนเพื่อน น้ำในถังแม่ดื้อก็จะหมดละ เดี๋ยวแม่ดื้อต้องรด <laughs> กระถางนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าเหี่ยว แล้วก็ผัก ผักก็เหี่ยวด้วย ก็แห้งแล้ว ตอนนี้แม่ดื้อจะลงมาเก็บผักชีแล้วก็ต้นหอมจะไปทำลาบปลาดุกกินกันค่ะ ผักชีของแม่ดื้อแก่มากเลยนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อจะใช้แต่ใบนะ ก็จะเด็ดแต่ใบไปใช้นะคะ เพราะว่าไอ้พี่แก่ๆนี่ก็ปล่อยให้เขาออกดอกไป แม่ดื้อยังไม่ได้ใช้อะไรก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะตัดเอายอด โหระพาเอาไปกินกับลาบด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อเคยไปซื้อที่เมืองไทยแล้วเขาใส่ยอดโหระพามาให้ด้วย ก็จะตัดไปหน่อยนึง ส่วนต้นสะระแหน่ ต้นสะระแหน่ของแม่ดื้อก็งามงามไม่เคยกินเลยค่ะ วันนั้นน่ะเอากับข้าวไปให้น้องก็ลืมตัดไปให้น้องเขากินผักเก่งนะ <laughs> น้องเก๋ของแม่ดื้อ เดี๋ยวก่อนจะกลับไทยนี่จะตัดให้เหี้ยนเลย แล้วจะไปให้น้องเขาให้หมดเลย ส่วนต้นหอมของแม่ดื้อก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ดอกเนี่ยค่ะ เมล็ดเขาจะอยู่ตรงนี้นะ เวลาที่เราเอาไปเพาะอะค่ะ เอาไปฝังดินอะมันก็จะออกมากิ่งตามจำนวนดอกที่แตกออกเลยนะเนี่ย ดอกนี้ดอกใหญ่เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะโละสวนใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้รอเมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดเก่าที่แห้งแล้วแม่ดื้อจะเอากลับไปปลูกที่ไทยนะ ตอนนี้ก็เหลือใบแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอย่างนี้นะคะ ส่วนที่ใหญ่ๆอันนี้คือดอกนะ แม่ดื้อก็แบบอดทนนะ ไม่อยากเอาไปผัดนะ ถ้าเอาไปผัดตับนี่อร่อยมากเลยนะ แต่อยากได้เม็ดไง ก็เลยต้องยอมเสียต้นมันไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาไปผัดตับ เก็บเม็ดมันให้ได้เยอะๆก่อน อ่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อไปตัดผักกันนะคะ เท่านี้พอแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อมีเนื้อปลาดุกที่ย่างแล้วก็สับไว้เหลืออยู่แค่ถุงเดียวหน่อยเดียวนะคะ ตอนแรกว่าจะทำย่างปลาใหม่เลย เพราะน้องเขาซื้อปลามาให้ด้วย แต่แม่ดื้อไปเจอไปขุดฟิตเจอถุงเก่าที่เหลือถุงสุดท้ายนะคะ ก็เลยโชคดีไม่ต้องมานั่งย่างนั่งสับปลาใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอานี้แหละค่ะไปทำ พอแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าไม่เยอะอย่างที่บอกนะ สองต้นก็เหลือกิน พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทำลาบปลาดุกกัน หน้าร้อนมันมีความสุขแบบนี้แหละค่ะ แค่มีผักนิดๆหน่อยๆนี่ก็ได้กลิ่นก็มีความสุขแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปทำลาบปลาดุกกันค่ะ วันนี้อากาศดีๆ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวดูผักซะหน่อย เดี๋ยวตรงไหนเม็ดมันไม่ขึ้นเนี่ยแม่ดื้อจะมาซ่อมนะ เดี๋ยวรอตอนเย็นก่อน เพราะว่าวันนี้พี่ยิ้มจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน อันนี้คืออากาศหนาวทำร้ายเขานะคะ มันเลยเป็นแบบนี้ พอหนาวมันจะแบบใบมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ร้อนอีกแล้ว อากาศไบโพล่ามาก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ ต้นผักแม่ดื้อก็สู้ชีวิตกันทุกทุกต้นเลยค่ะ ไปเราขึ้นบ้านกัน อากาศดีดี ไปทำกับข้าวกินกันนะคะ
วันนี้แม่ดื้อจะทำลาบปลาดุกแบบแห้งนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อกินน้ำน้ำบ่อยละ พอดีได้ข่าอ่อนมาด้วยนะคะ ตอนที่เข้าเมืองครั้งที่แล้วที่ได้มาพร้อมกับส้มตำกับขนุนนั่นแหละค่ะ ผักแม่ดื้อก็ล้างใส่ตะกร้ารอไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยเครื่องรอไว้ก่อนค่ะ แม่ดื้อก็เริ่มจากข่าเลย แบบได้หั่นของสดแล้วมันมีความสุขเนาะ มันฟิน เวลาที่อยู่ที่เมืองนอกเนี่ยค่ะ แม่ดื้อไม่ได้กินของสดตลอดเวลานะ ส่วนใหญ่เลย ส่วนมากเลยก็จะเป็นฟรีซค่ะ เพราะบ้านแม่ดื้อไม่ได้อยู่ในเมืองนะ เข้าเมืองทีก็เป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้กินของสดของไทยนะคะ มีตังก็ไม่ใช่ว่าได้กินนะ อยู่นี่ก็ต้องแต้มบุญสูงพอสมควรนะคะ ส่วนแม่ดื้อเนี่ยแต้มบุญน้อยก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนหัวหอมเนี่ยแม่ดื้อเอามา ตอนแรกว่าจะผ่าแบบนี้แล้วก็แช่น้ำให้บานออกเป็นดอกไม้เพื่อจะจัดจานแต่งข้างจานนะคะ ตอนที่งานเลี้ยงจบของพี่ดื้อค่ะ แต่ว่าพอดีพอดีแม่ดื้อเวลาน้อยนะคะ แช่น้ำได้ไม่นานมันไม่ทัน แม่ดื้อก็เลยไปเอาเอ่อแครอทมาแกะสลักเป็นดอกไม้ไปนะคะ ส่วนอันนี้ทำแล้วก็เลยต้องเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ วันนี้ก็เลยได้เลิกแล้วค่ะ เอามาทำเป็นซอยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่กับลาบปลาดุกแทนค่ะ แม่ดื้อก็ไม่อยากทิ้งนะ เสียดายตั้งหัวหนึ่งนะคะ หั่นไปร้องไห้ไปนะ มีความรู้สึกว่ามันแบบมันสดมากเหรอ หรือว่าเราแช่น้ำหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แม่ดื้อก็ทีนี้ก็จะเป็นผักในสวนของแม่ดื้อนะ การอยู่เมืองนอกแล้วได้กินของสดเนี่ยมันเป็นความสุขมากมากจริงๆนะคะ และยิ่งเราปลูกเองเนี่ยแบบเป็นความสุขเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็หั่นไปนะคะ เตรียมเครื่องทุกอย่างเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เรามาทำเนี่ยมันก็จะได้ไวขึ้นนะคะ แต่ว่าต้นผักชีแม่ดื้อหอมมากเลย คือปลูกเองกลิ่นมันแรงๆนะคะ ซื้อมาจากร้านเอเชียก็กลิ่นไม่ได้ดีเท่าแบบนี้นะ อันนี้คือแบบตัดมาแล้วก็มาใช้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ส่วนเครื่องทุกอย่างก็ซอยไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักเครื่องเคียงไว้ก่อนนะคะ ของแม่ดื้อก็จะมีแค่กะหล่ำปลีหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่นอร์เวย์เป็นหน้าร้อนกะหล่ำปลีกำลังอร่อยนะ หวานแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ แล้วแม่ดื้อก็ได้โหระพามาจากในสวนนะคะ จัดจานรอไว้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปลาดุกที่น้องเก๋ซื้อมาให้แม่ดื้อนะ แต่ว่าแม่ดื้อไม่ได้ทำเพราะว่าแม่ดื้อไปขุดเจอปลาดุกเนื้อปลาดุกเก่าของแม่ดื้อที่ย่างแล้วสับไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งคะทำให้คุณตาคุณยายกินแล้วมันเหลืออยู่แม่ดื้อก็เลยอานิสงส์บุญเก่านะคะเอาเอาไปคั่วแห้งๆแล้วก็ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ผงชูรสมันละลายนะแล้วก็เอามาปรุงใส่น้ำปลาใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่มะนาวปกติเหมือนที่เราทำเนี่ยแต่ว่าข้าวคั่วแม่ดื้อจะใส่ที่หลังเลยนะคะ เพราะว่าเออจะปรุงรสให้ได้ก่อนลาบก็ไม่มีอะไรนะสำหรับแม่ดื้อนะรสชาติที่แม่ดื้อกินก็จะเป็นเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มแล้วก็นัวนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มะนาวมาเปลือกบางดีมากๆเลยค่ะพี่ดื้อตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาทำ breakfast นะคะ อันนี้ก็เป็น breakfast ของแม่นะคะ แม่จะเป็นลาบปลาดุกนะของพี่ดื้อก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีครีมชีสแล้วก็ top ด้วยเนื้อ ไม่ได้จะพูดว่าอะไรอะเนื้อที่เขาต้มมาสุกแล้วอะค่ะ แล้วก็เขาหั่นมาเป็นแผ่นเสร็จแล้วที่ที่ตามร้านค้าขายนะคะแม่ดื้อก็ซื้อสำเร็จมา พอพี่ดื้อทาครีมชีสเสร็จอะไรเสร็จเขาก็จะเอาเนื้อวางลงไปค่ะ แต่ว่า breakfast ของพี่ดื้อไม่ไม่ไม่น่ากินเท่า breakfast ของแม่ดื้อหรอกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เครื่องที่เราหั่นไว้ลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้มีความสุขมากเลยหน้าร้อน เวลาหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุข happy นะ เพราะว่าเราได้กินของสด เราได้อยู่อากาศดีๆ ได้ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่พอหน้าหนาวนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ยหดหู่หัวใจนะคะ
ให้กินไหมเนี่ย ให้แม่กินไหม ฮะให้ไหม อ่ะเชิญค่ะ หน้าของแม่หนูอะ แกอุ้ยร้อนร้อนแกล้งแม่นะไอ้นี่ ไม่เอาเนื้อแล้วเหรอ เอาแต่ครีมชีสเหรอรอบนี้ อาหารแม่นะคะ อาหารแม่เลิศกว่าอาหารลูก ร้อนควันขึ้นเลยแม่ดื้อข้าวเย็นนะคะ ไปอุ่น นี่อาหารเหล่าของแม่ดื้อ กินคนเดียวอะ ผักที่ซอยไว้ก็หั่นไม่หมดนะ เดี๋ยวไว้วันหลังทำลาบปลาดุก ไอตัวฟิชที่เหลือค่ะ เดี๋ยวจะทำไว้ทำแล้วก็ก่อนกลับไทยสักรอบนึงนะ เพราะว่าเสียดายผักนะ อยากใช้ข่าใช้อะไรให้มันหมด ข่าสดซื้อมาเนาะ ถ้าฟรีซแล้วก็เป็นอีกแบบนึงเลยนะ กินข้าวกันค่ะ ร้อน อืม อร่อย มีเด็กอยากชิม มีเด็กอยากชิม อ่ะลองดู
Skal jeg bare dyppe det sånn?
อืมลองดู
Det var varmt.
ก็แม่บอกแล้วมันร้อนไปเอาช้อนมาไป <laughs> ยังอยากกิน <laughs> อยากชิมเหรอ หนูไปเอาช้อนดิไป ถ้าอยากชิมไปเอาช้อนมา แต่ว่าเผ็ดนิดนึงนะ
Litt nøye.
เออนิดนึงนั่นแหละ โหระพาแม่ดื้อหอมหอมอร่อยมากเลย ตอนแม่ดื้ออยู่ไทยกินผักไม่ค่อยเป็นนะมาอยู่นอร์เวย์เนี่ยกินผักเป็นขึ้นเยอะกว่าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยนี่กินไม่เป็นเลย เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่มันได้ซื้อไง พอได้ซื้อแล้วแบบเสียดายเงินอ่ะมันแพง
Sånn.
ก็ต้องกินอ่ะลองดู อ่ะมองไม่เห็นเลยคนกินอยู่ไหนเนี่ย เป็นไงบ้าง
God.
<laughs> กูเหรอ เออเดี๋ยววันหลังแม่ทำหนูจะกินใช่ไหมแม่ยังมีปลาอยู่ในฟรีซอะ เผ็ดเหรอ
Ja.
แม่ใส่พริกไม่เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังแม่จะทำให้กินแม่ยังมีปลาอีกถุงนึง หนูกินของหนูนะข้าวร่วงลงไปใส่แล้วเม็ดนึงอ่ะ อืม อ่ะแม่ที่ทานข้าวก่อนนะคะ